ลูกกราบขอโอกาสจากองค์หลวงปู่ปุจฉาข้อแรกเจ้าค่ะ
ศาสนา
สติกับจิตเป็นสิ่งเดียวกันหรือแตกต่างกันอย่างไรเจ้าคะ
สติคือคุณธรรมหรือเจตสิกธรรมในฝ่ายกุศลเป็นเครื่องปรุงจิตอย่างหนึ่งแต่เป็นเครื่องปรุงในฝ่ายกุศลเป็นคุณเครื่องอุปการะแห่งธรรมทั้งปวงเป็นกุศลที่เป็นกุศลในขั้นอุปการะธรรมแต่ก็ยังจัดอยู่ในคำว่าเจตสิกธรรม คือเครื่องปรุงจิตในฝ่ายกุศล ธรรมชาติของจิตเนี้ยจิตแท้ๆไม่มีเครื่องปรุงมันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรไม่ได้อะไรไม่เหลืออะไรมีธรรมชาติอยู่สี่อย่างรับจำคิดรู้เท่านั้นนั่นคือจิตแท้ๆ จิตแท้ๆที่ไม่มีเครื่องปรุงอะไรความกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณละอายชั่วหิริโอตปะความเกรงกลัวบาปขันติความอดทนโสรจะความเสงี่ยมหรือสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวสมาธิคือความสงบใจธรรมะคือความข่มใจทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้คือเจตสิกธรรมในกวายกุศลคุณเครื่องอุปการะแห่งจิตทำให้จิตซื่อตรงทำหน้าที่รับจำรู้คิดอย่างซื่อตรงแต่แท้จริงแล้วจิตแท้ๆไม่ประกอบไปด้วยสิ่งเหล่านี้เลย จิตแท้ๆมีหน้าที่แค่รับอารมณ์จำอารมณ์รู้อารมณ์คิดอารมณ์เท่านั้นแต่เพราะมีคุณเครื่องอุปการะเหล่านี้เข้ามามีวิริยะความเพียรมีสติความระลึกได้มีสัมปชัญญะความรู้ตัวสามัญญจิตก็เลยกลายเป็นวิเศษจิตจิตอันวิเศษจิตอันวิเศษที่มีพลังแห่งการตรัสรู้มีพลังแห่งความเรียกว่าจิตานุภาพมีอานุภาพแห่งจิตที่จะนำพาจิตนี้ไปสู่วิถีแห่งการตรัสรู้และหลุดพ้นจากเพศภัยแห่งวัฏฏะที่ครอบงำจิตนี้อยู่ฉะนั้นเราจึงต้องศึกษาธรรมไงจึงต้องศึกษาธรรมเพื่อใช้อาศัยธรรมปลดเปลื้องอธรรมปลดเปลื้องอวิชชาตัณหาและอุปาทานโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยสติสมาธิปัญญา หิริโอตปะกตัญญูกตเวทิตาขันติโสรจะก็อยู่ข้างหนึ่งรักโลภโกรธหลงอวิชชาตัณหาอุปาทานก็อยู่ข้างหนึ่งจิตอยู่ตรงกลางขึ้นอยู่ว่าอะไรเข้ามาหาจิตมากแต่ส่วนใหญ่แล้วข้างนี้จะเฉยไม่ค่อยเข้ามาเข้ามาก็รู้สึกหยะแหยงไม่อยากอยู่ใกล้เพราะง่วงนอนตลอดแต่พอมาทางนี้แล้วมันกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเป๋าสดชื่นแจ่มใสล้านลาอะไรก็ว่าไปแล้วแต่มึงจะคิดแต่สุดท้ายมันมันมันเมามันสะใจ แล้วมันมันตอบสนองตัณหาความอยากเดิมได้เพราะงั้นรับจำรู้คิดที่มีหน้าที่อันบริสุทธิ์มันก็เลยไม่บริสุทธิ์เพราะไปคบกับฝ่ายไม่ดีพระพุทธเจ้าจึงสอนในมงคลสามสิบแปดข้อแรกว่าอเสวนาจะพาลานังไม่ให้ไปคบไอ้พวกนี้ปันทิตานันจะเสวนาการคบบัณฑิตคือคบพวกนี้แล้วก็พงยืนยันว่าเอตัมมังครมุตตมังข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุดแต่ทุกวันนี้เราคบใครเราคบไอ้พวกนี้เราคบแต่ไอ้พวกนี้แล้วเราก็มาบอกว่าเป็นมงคลอันสูงสุดเข้าใจไหมเออแต่จิตจริงๆอ่ะมันไม่มีหรอกจิตจริงๆมันไม่มีอะไรมีแค่รับจำคิดรู้เท่านั้นสติสมาธิปัญญาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเพราะถ้ามันมีสติมีสมาธิมีปัญญามาแต่เก่าก่อนเราจะมาเกิดไหมเราจะมาไหมไม่มากูก็ไม่มา <laughs> จะว่าแต่มึงไม่มาเลย <laughs> ไม่มาแต่ที่มานี่เพราะไม่มีใช่ไหมเออไม่มีพระพุทธเจ้าจึงต้องอุบัติมาบอกว่ามีซะมีซะแต่มึงก็ไม่ค่อยฟังกูไม่เอากูจะไปเอาทางนี้กูจะคบฝ่ายนี้คบอะไรรักโลภโกรธหลงอวิชชาตัณหาอุปาทานสะใจมันละลาเจาะแจ๊ะกระแดะแหลไปเรื่อยอะไรก็แล้วแต่เธอไปตามเหตุตามปัจจัยอ่ะเอามันสะใจไงมันชอบไงของชอบอ่ะไปที่ชอบที่ชอบเวลาให้พรกันเออไปใส่อะไรอ่ะไปใส่ไอ้ดอกไม้จันทร์ขอให้ไปที่ชอบที่ชอบนะและไอ้คนตายมันชอบอะไรอ่ะ <laughs> มันก็ชอบอวิชชาตัณหาอุปาทานมึงให้พรกูกูก็ไปแต่ที่ชอบที่ชอบแล้วฟังพระง่วงไม่ชอบปฏิบัติธรรมโอ้ยเบื่อไม่ชอบก็เลยไม่มาสักทีไอ้ที่มาเนี่ยชอบไหม จริงอ่ะ <laughs> อยากหัวเราะไอ้ฟันลวกนี่แหละเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกิดมาคู่เรานะสติสมาธิปัญญาเนี่ยไม่ได้เป็นของที่คู่เรามานะเป็นของที่มาขวนขวายศึกษาเรียนรู้นะแต่ มีคำกล่าวในพระบาลีซึ่งพระบรมศาสดาทรงตรัสว่าสหชาติกะปัญญา สหชาติอันประกอบไปด้วยปัญญาคือปัญญาที่ตามมาแต่อดีตชาติอันนี้สั่งสมมาสติที่ตามมาแต่อดีตชาติสมาธิที่ตามมาแต่อดีตชาติอันนี้สั่งสมมาก็แสดงว่าของพวกนี้มันเรียนรู้ได้สั่งสมได้ศึกษาได้เหมือนเหมือนกับที่เรามีอวิชชาสั่งสมมาตัณหาสั่งสมมาราคะโทสะโมหะสั่งสมมาเด็กบางคนมันเกิดมามันเอาแต่โวยวายตีโพยตีพายร้องไห้แสดงว่ามันอะไรมันสั่งสมความโกรธมาโวยวาย บางคนมันไม่โวยวายวายเงียบสนิทนอนเล่นขี้เล่นเยี่ยวกูไปเรื่อยมีความสุขก็เล่นขี้เล่นเยี่ยวพ่อแม่ไม่อยู่กินขี้กินเยี่ยวมีความสุขมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะนะมันสั่งสมมาแต่อดีตนะเพราะอะไรโมหะไงพวกคนหลงไงเห็นขี้เป็นทองเห็นขี้เป็นหนมไหมอ่ะจบเดี๋ยวไปยาว
สาธุเจ้าค่ะ